ทุกคนนะผมวันนี้ อยู่กับผมนะ ตัวประกอบอีกเช่นเคย ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าไม่สิ ไม่มีใครสงสัยหรอก จริงๆแล้วเนี่ยผม คือตัวละครตัวประกอบตั้งแต่ในตอนไอดำ ภาคที่หนึ่งแต่ผมได้รับบทเป็นพิธีกรนะผมตบมือแปะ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 แล้วช่างมันเถอะวันนี้เนี่ยผมได้รับบทเป็นพิธีกรนะครับผม ซึ่งผมไม่มีหรอกนอกจากไอแหลม นอกจากไอกลางนั่นแหละ ซึ่งวันนี้นะผม เราจะมารู้จัก กับตัวละครที่มีชื่อว่า ไอดำจากซีรีส์ไอดำนะผม ไปดูกันเลย ไอดำนะผม ซึ่งประวัติของเขา ผมก็คือเขาเป็นเด็กชายที่เติบโตในบ้านนานะผมเติบโตที่ต่างจังหวัด แต่เขาก็ได้โตขึ้นและได้ร่ำเรียนวิชา แล้วเขามาทำงานซึ่งเราก็ไม่รู้ แต่เขาเป็นผู้ทำงานเกษตร เอาพวกข้าวสารอาหารแห้งหรือพวก สิ่งของเนี่ย มาซื้อ ของกันไปนะผม ไปเอาซับอะไรวะเสบียงนะผมเอา ผลผลิตที่พวกของไอ้ดำเนี่ยเก็บได้นะผม พวกไอ้ดำเก็บได้เขาเลยเอามาขายพอมาขายเสร็จกลับบ้านไปให้เงิน แต่ก็มีวันหนึ่งเขาก็ขายปกติเนี่ย แต่มันก็มี ไอ้ทรัพยากรชิ้นหนึ่งก็คือแครอทเนี่ยแหละ เป็นแครอทสีดำ ไอ้ดำเนี่ยสงสัยมากเขาเลยลองกินดูจากนั้นเขาก็สลบไป พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ ก็กลายเป็นเหตุการณ์ของตอนที่หนึ่งนะผม ซึ่งอันนี้ spoil ล้วนๆเลยนะ spoil นะเนี่ย แต่ไม่มีภาพให้ดูแน่นอนนะ ผมไม่ได้โฟกัสภาพมานะผม จริงๆไม่ได้เอาภาพมานะผม ถ้าผมจะใส่ภาพผมไม่รู้จะเอาภาพอะไรมานะผม ซึ่ง ตัวของไอ้ดำเองเนี่ยมันก็ ดูมี ความดีเด่นอยู่เรื่องหนึ่งอยู่เหมือนกันนะผม ซึ่ง ดำนะผมเขาเป็นเด็กที่ขยันมาก นะผมซื่อสัตย์ นะผมช่วยพ่อแม่ช่วยผู้คน พ้นจากอันตราย
Come me metto
ซึ่งไม่มีความแบบ อดทนอะไรมากนะผมแต่เขาก็เป็นเด็กที่ซื่อสัตย์นะ ซึ่งเรานั้นเนี่ยก็ ไอคนที่ถือกล้องอยู่ ไอถือกล้องเนี่ยมันก็คือคนเดียวกันกับไอ้ดำนั่นแหละ เปิดกล้องดิ สวัสดีครับผมเองนะผมชื่อไอ้ดำต่อแปลงร่าง <laughs> ไอ้ดำต่อแปลงร่างนะ ซึ่ง ประวัติของคุณจะเป็นยังไงล่ะ อ๋อ ประวัติผมไม่มีอะไรมากเลยครับผม คุณก็เล่าไปหมดแล้ว ประวัติผมมีแค่นั้น ฮะ อะไรนะ โอ้ ลืมเล่าไอ้จุดสำคัญทำไมผมถึงมาปกป้องคนนะ เพราะอะไรล่ะครับ หลังจากที่ผมนั่นกินแครอทสีดำแล้วผมก็สลบไป พอผมตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็รู้สึกอะไรมากขึ้น แต่ไอหัวหน้าแก๊งนั่นต้องการผมหรือแม่ทัพในตอนที่หนึ่งนั่นแหละ มันจะเอาแผนในการ เอาแครอทก็คือเอาตัวผมนี่แหละ มาฆ่า และกินเนื้อของผม แต่ผมนั่นเนี่ย รู้ตัวทัน เพราะว่า พอกินแครอทสีดำลงไปแล้ว เราสามารถรู้ทุกเรื่องที่ผู้คนคิด ผมก็เลยไปเล่นสนุกกับเขาโดยการฆ่าเขาทิ้ง และผมนั้นจะสันปฏิญาณตนว่า ผมนั้นจะปกป้องผู้คน นั่นเองแหละครับ อ๋อเป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีเอ้ยไม่ใช่สำหรับ วิดีโอคลิปนี้นะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยนะกันนะครับ ขอบคุณครับ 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 ปาร์ตี้สยองหน่อยเว้ย อืม